เป็น โบสถ์นะครับบนยอดเขาวัดอรุณรัศมีนะครับท่านเจษฎาเหมหาชาติท่านนารีกิ่งวากลางครับ ก็ได้มาที่นี่แล้วนะครับ ท่านก็อธิษฐานจิตที่นี่แล้วนะครับ อันนี้ผมในนามตัวแทนของท่านนะครับก็ มาร่วมนะครับ กับทางวัด เทยอดคานอุโบสถ หลังที่อยู่บนยอดเขานะครับ แรงงานทั้งหมดก็จะเป็น พระลูกวัดนะครับ คนที่มาปฏิบัติธรรมนะครับ แล้วก็ เป็นแรงงานพระนะครับ อันนี้ก็เปรียบเสมือนพระธรรมนะครับ แต่ทำด้วยแรงกายแรงใจนะครับ พระสงฆ์นะครับ ผมก็รู้สึก รู้สึก หายใจไม่โล่งไม่อิ่มนะครับที่เห็นพระท่านต้องเหน็ดเหนื่อยทั้งแรงกายแรงใจนะครับ อยากจะให้มีพุทธศาสนิกชนเข้ามา ช่วยนะครับ แต่หลวงพ่อท่านก็บอกว่าก็เห็นเห็นกันอยู่ ว่า ทุกคนทำอะไร หน้าที่ต้องรู้นะครับก็ไม่มีคนรู้หน้าที่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเพราะบอกก็บอกเยอะสอนก็สอนเยอะนะครับ หลวงพ่อท่านก็ ปรารภมาแบบนี้นะครับผมก็รู้สึก แน่นอกนะครับ นี่คือพุทธศาสนาของเรานะครับสถานที่สถานที่หนึ่งนะครับที่จะ ประกอบไว้ซึ่ง สัญลักษณ์นะครับ สถาปัตย์นะครับ แล้วก็พุทธศิลป์นะครับเป็นอุโบสถนะที่ใช้งานได้จริงนะครับ ในบวรพุทธศาสนาไทยเราอีกต่อไปนะครับไม่รู้ว่าจะนานตามนานเท่าไหร่นะครับ ก็มีทั้งแม่ชีนะครับที่มาบวชปฏิบัติธรรมนะครับโกนหัวบวชชีอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ ในพระในวัยนะครับ ทั้งแข็งแรงไม่แข็งแรงนะครับก็แบ่งหน้าที่กันนะครับ พี่ๆที่เข้ามาช่วยงานนะครับก็มีนะครับ บางคนก็ มาปฏิบัติธรรมนะครับพอมาเห็นพระทำงานก็ทนไม่ได้ครับ เนี่ยฮะนี่ก็เป็นพี่สาวอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ ทนไม่ได้ที่จะต้องเห็นพระทำงาน ก็ พูดไม่ออกเมื่อผมมาเห็นแล้วก็ อายครับรู้สึกอายใจนะครับไม่รู้ว่าชาวบ้านไปอยู่ไหนกันพุทธศาสนิกชนไปอยู่ไหนกัน ตอนนี้พระกลายเป็นแรงงานนะครับ ก็อยากให้พุทธศาสนิกชนนะครับเห็นว่าวันนี้ พระธรรมเนี่ย ไม่ได้ใช่แค่สะกดด้วยทอธงรอเรือรอเรือและมอม้านะครับ เป็นพระทออำธรรมแล้วครับ เพราะว่าพุทธศาสนิกชนเราไม่รู้คิดอะไร คิดอย่างไรนะครับถึงได้แปรเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้นะครับ ทำไมพระต้องเหนื่อยขนาดนี้ เสี่ยงขนาดนี้นะครับ พระทุกองค์ไม่มีเบลต์นะครับไม่มีสิ่งที่จะป้องกันตัวเองถ้าหากเกิดการผิดพลาด เล็กน้อยก็จะเจ็บปวดเจ็บป่วยกันนะครับ นี่ก็มาปฏิบัติธรรมจนบวชจนอยู่นี่นะครับ สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะครับยังต้องมาทำงานกันอย่างนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าชาวบ้านไปอยู่ไหนนะครับ นี่ครับนี่ก็ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งนั้นเลยนะครับ ผมยังไม่เห็นแรงงานที่เป็นช่างนะครับมีคุณลุงแก่ๆนะครับมีพระสงฆ์รูปแก่นะครับ มีแม่ชีนะครับ ผมอยากเรียนท่านนะครับที่เป็นพุทธศาสนิกชนนะครับ อยากได้แรงงานนะครับ จากหน่วยไหนก็ได้นะครับเข้ามาช่วย นะครับหรือจะสมทบบุญสร้างส่วนกุศลสิ่งนี้ที่มีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็อายุมากนะครับแล้วก็สุขภาพไม่ดีนะครับก็ต้องคอยแนะนำงานนะครับ บอกงานกับพระ ที่อาวุโสน้อยกว่านะครับหรือว่าคนที่ร่างกายแข็งแรงนะครับให้ได้ทำงานกันแบ่งหน้าที่กันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นคุณแม่นะครับที่ดูแลเรื่องอาหารเจให้หลวงวัดอรุณรัศมีนะครับ ที่ เริ่มทำงานนะครับด้วยแรงพระ ด้วยแรงชี ด้วยแรงศรัทธาญาติโยมนะครับ แต่วันนี้ขาดทั้งทุนทรัพย์และกำลังคนนะครับ พระครูท่าน หลวงพ่อท่านเฉลียวนะครับก็ตัดสินใจนะครับ ไม่กล้าจ้างใครนะครับ เพราะไม่มีเงินนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะครับไม่อยากรบกวนชาวบ้านนะครับ ก็เอาแรงงานนะครับของพระของเณรของนักปฏิบัติธรรมนะครับ มาช่วยกันนะครับ แล้ว สิ่งที่เห็นก็คืออันตรายนะครับ พระไม่มีเครื่องมือป้องกันตัวเลยนะครับไม่มี safety belt นะครับ ตอนนี้เราต้องคิดแล้วครับว่าพุทธศาสนิกชนเราคิดอะไรอยู่รออะไรอยู่นะครับกับพระพุทธศาสนาเรา สองพันห้าร้อย กว่าปี นะครับ เราต้องคิดเยอะๆนะครับคิดให้ลึกซึ้งนะครับอย่ามองเพียงภาพข่าวลวงตานะครับ ให้มองด้วยปัญญาให้มองด้วยใจและศรัทธาแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าและสิ่งที่ต้องกระทำต่อไปสืบทอดกันไปเพื่อจันโยเพื่อจรรโลงคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมให้สืบต่อกันไปได้นะครับ ที่นี่คือ วัดอรุณรัศมีนะครับย้ำอีกครั้งนะครับหลวงปู่เฉลียวนะครับ ถ้าท่านใดนะครับ อยู่ใกล้นะครับท่านใดที่มีจิตศรัทธานะครับติดต่อมาได้ที่ผมติดต่อมาได้ที่วัดอรุณรัศมีเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ทางวัดอรุณรัศมีนะครับ ได้ บอกบุญไปกับยังพระพุทธ พุทธศาสนิกชนนะครับ เรื่องการเทคานนะครับแต่หลวงพ่อท่านก็พิจารณาแล้วนะครับว่าไม่ให้ประกาศบอกบุญนะครับเพราะว่า พุทธศาสนิกชนยังทุกข์ร้อนเดือดร้อนอยู่นะครับท่านก็ชะลอก่อนนะครับ ท่านได้ตัดสินใจใช้แรงงานพระสงฆ์ นะครับ ใช้แรงงานพระสงฆ์ในการ ทำงานนะครับ จากพระธรรมนะครับเป็นพระสงฆ์ตอนนี้พระสงฆ์กลายเป็นพระธรรมครับแต่ใช้ทอทหารและสระอำนะครับ ทำมือครับใช้แรงกายแรงใจนะครับทำนะครับด้วยพลังศรัทธาแห่ง องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าและพระอริยสงฆ์เจ้านะครับ วันนี้พุทธศาสนิกชนเราคิดอะไรอยู่รออะไรอยู่ครับ สีหน้าเปื้อนยิ้มนะครับ เหงื่อท่วมตัวนะครับ นี่คือแรงงานที่จะต้องมาเสี่ยงความสูงสี่สิบเมตรไหมครับ ก็รู้สึกสะเทือนใจนะครับสะเทือนใจในความ ไม่สมดุลนะครับระหว่างพุทธศาสนิกชนกับพุทธศาสนา แล้วก็รู้สึกปลาบปลื้มใจนะครับในการปกครองของหลวงปู่นะครับในการตัดสินใจของหลวงปู่นะครับ ที่จะทำให้งานเดินไปได้นะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเพลนแล้วนะครับแต่ว่า ก็หมดโม่พอดีนะครับหมดโม่พอดีนะครับ สักวันหนึ่งนะครับทางกองทุนจตุรเอ่อจะกองทุนจตุรธรรมสองฝั่งโขงแล้วก็กองทุน พูดไม่ออกจริงครับ มันอึดอัดมันตัด มันมันตื้นตันไปหมดครับ ก็ขอฝากท่านนาลีนะครับท่านเจษฎานะครับผม ธรรมคุณพลังแผ่นดินทุกคนทุกๆชีวิตนะครับ เราจะร่วมกันสร้างที่นี่อีกแห่งหนึ่งนะครับ ให้เป็นถาวรวัตถุเป็นอุโบสถ ฝากไว้ในวรพระพุทธศาสนา อีกหนึ่งแห่งนะครับ นี่ก็เป็นทิวทัศน์โดยรอบนะครับผมพูดไม่ออกแล้วครับ สาธุครับแล้วพบกันครับ ตอนนี้ก็ เวลาก็ล่วงเลยนะครับ ใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เป็นเวลาพักเที่ยงแล้วครับก็เลยเพลมาแล้ว ผมไม่รู้ว่าผมจะใช้คำพูด ผิดหรือเปล่านะครับ พระเพิ่งลงจากคานครับ พระสงฆ์กำลังลงจากคานนะครับผู้ปฏิบัติธรรมกำลังลงจากคานนะครับ นี่คือคานอุโบสถนะครับ ของวัดอรุณรัศมี อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ที่ท่านเจษฎาเหมหาชาติท่านนารีกิ่งวากลาง ได้มาอธิษฐานจิตไว้นะครับอันนี้ก็เป็นพระหนุ่มนะครับ ที่ กลายเป็นพระธรรมไปแล้วครับพระธรรมแบบหลวงปู่เฉลียวนะครับ คือใช้แรงกายแรงใจนะครับ นี่ก็น้องเยาวชนนะครับที่อยู่ใกล้วัดนะครับ ไม่กล้าไปเรียนนะฮะสงสารพ่อที่มาบวชนะครับ ก็ ขอมาทำตรงนี้ดีกว่าอ่ะอันนี้เด็กนะครับ เด็กเขาคิดยังไงนะครับกับศาสนาครับ โรงเรียนไม่ไปครับวันนี้ขอมาทำบุญที่วัดนะครับ อันนี้คือพุทธศาสนิกชนน้อยนะครับที่วันนี้เขาเห็นแล้วนะครับแต่ว่า พุทธศาสนิกชนอีกหลายๆคนของเราอยู่ไหนก็ยังไม่รู้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เหนื่อยหน่อยนะ
ธรรมดา
เดี๋ยววอผ่านพ้นวิกฤตไปแล้ว คงจะมีแรงงานมาช่วย คงจะมีทรัพย์มาช่วยนะครับ ก็ผู้ใหญ่ได้มาเห็นแล้วครับ ท่านเจษฎาก็มาแล้วนะครับ ท่านนาลีก็มาแล้วนะครับ
โอ้ดีดี
ท่านบอกแล้วว่าท่านอธิษฐานจิตแล้ว
อาใช่ใช่
ครับ ท่านตั้งใจแล้วครับ
แล้ววันนี้พกยามามั้งเปล่า
มาแล้ว ไม่ได้มา
เออ
ผมครับ
ยาหลอดแดงๆแล้วที่บ้านมีมั้งเปล่า
ครับเดี๋ยว มีครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาหาหลวงปู่ ดีมากเลยใช่ไหม หายใจโล่งเลยใช่ไหม
ฉันยังไม่ได้กินเลย
อืม
ยังไม่ได้กินเลย
เห็นเขาว่า
ยังยังเพราะเราไม่ขออาจารย์อยู่แล้ว
อ๋อ เห็นอาจารย์ดีขึ้นใช่ไหม
อ๋อเพราะว่าไอ้เราเอาไอ้ตัวแดงๆอ่ะหลอดตัวแดงที่บ้านเรามีใช่ไหม
ครับมี
บ้านเราอยู่ไกลป่ะล่ะ
อยู่แค่วังชนาง เดี๋ยวผมมาพรุ่งนี้ครับผม
เสียดาย
ครับ เดี๋ยวผมมา
ทางนี้ไม่มาเลยตรงนี้เพราะมันสองวัน
อ๋อ ครับผม
แม่เสียดาย
ก็ยังไงก็เดี๋ยวผมก็ไปทับคอเดี๋ยวผมไปแวะหา
เออไปทับคอ
ผมรู้จัก
เออเบอร์โทรฉันมีไหม จดไว้สิ
ผมว่าผมจดแล้วนะครับ
เออไอ้ท้ายหนึ่งหนึ่งหกนะสองสี่เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งหก
ใช่ สองสี่เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งหก
เออหนึ่งหนึ่งหก
ศูนย์อะไร
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เออ
แล้วก็
สองสี่เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งหก
สาธุ
เออ
แล้วผมจะไปหา
เออยาฉัน
เนี่ยครับ เขาเรียกว่าพระลงจากคาน
เออในกำลังนั่นเลย
ครับ
พระลงจากคานนะพระไม่ได้ขึ้นคานแล้ว
ครับ นะครับ พระไม่ได้ขึ้นคานครับ พระลงจากคานแล้วนะครับ อันนี้พระธรรมนะครับ พระก็ทำชีก็ทำนะครับ เป็นสถานที่ซึ่ง แปลกใหม่นะครับ แปลกใหม่จากพฤติกรรมพระสงฆ์นะครับ จากพระธรรมกลาย จากพระธรรมจากพระเทศกลายเป็นพระทออำธรรมไปแล้วครับ นะฮะ พระลงจากคานนะครับ ผมพูดไม่ผิดครับ เมื่อกี้สัมภาษณ์และสอบถามพระผู้ใหญ่แล้วนะครับ ถูกต้องแล้วครับ พระลงจากคานครับ ตอนแรกกับพระขึ้นคาน ตอนนี้พระลงจากคานแล้วครับ คานอุโบสถวัดอรุณรัศมีนะครับ สวัสดีครับแม่ชี ผมไม่รู้ว่าแม่ชีองค์ไหนที่เอารูปประคำให้ผมฝากให้แม่ชีอ้อยให้ผมอ่ะ ผม
ลูกประคำต้องไม่ชี้ที่อยู่เจดีย์หรือเปล่าคะเพราะว่าเขาทำลูกประคำ
ใช่ฝากฝากมาให้ผมวันที่มาทำโรงทานนะครับ ผมก็ให้กับสมาชิกที่มาร่วมบุญด้วยครับกับท่านเจษฎาท่านนาลีครับ
อ๋อ คงจะเป็นแม่ชีที่ที่เจดีย์อะค่ะ
ครับ
เพราะว่าเขาทำลูกประคำ
อืมสาธุสาธุครับ ครับ นี้ปกติจะดุนะครับ เจอพระไปก็นิ่งเห็นไหมครับ กับผมก็จะเล่นงานอีกแล้วครับ กับผมจะเล่นงานอย่างเดียวเลย เจอพระตบหัวไปทีเดียวนิ่งครับ แล้วก็รู้ว่าตบด้วยเมตตา ดูเขาค้อนใส่ผมครับ ไอ้นี่ไม่มีสีเหลืองห่อ ก็ต้องไปที่สมานต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ไปที่สมานฟาร์มอีกทีหนึ่งนะครับ อยู่วัดอะไรนะครับ วัดทับเคราะห์นะครับ
พระโพธิสัตว์
โอเคครับผม
ตรงไป
รู้จักซ้ายมือ
ใช่ใช่
ถ้าโผล่ไปก็อยู่ซ้ายมือ
พระใหญ่
ครับผม
ไม่ยาดีที่สุดโอสถพระจะได้แข็งแรง
ครับผม
อันนี้ฝากไว้เลย
ครับผม ครับผม
ยิ่งได้ดียิ่งเร็วยิ่งดี
ครับ